1สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง Dday Cars นะครับผมวันนี้เป็นวันที่ 1 เดือนกันยา 2568 นะวันนี้มาอัปเดตสต็อก วันแรกของเดือนและเป็นอาทิตย์แรกของเดือนนะครับผมเดือนนี้มีรถเข้าประมาณ 400 คันนะครับผมแต่ว่าวันนี้เข้าอยู่ประมาณ100กว่าคันเดี๋ยวจะทยอยเข้ามาเดี๋ยวไปดูกันว่า 400 คันนี้ที่จะเข้ามานะครับผมมีรถอะไรเข้ามาแล้วนะครับผมมีรุ่นไหนบ้างนะอ่ะไปดูกันเลยครับว่ามีรถอะไร มาในส่วนของลานจอดรถกันนะครับผมอันนี้คือเป็นรถเข้าใหม่นะครับผมที่เข้ามาเดือนนี้นะเดือนนี้ตามที่ผมแจ้งนะครับผมจะเข้าประมาณ 400 คันนะครับผมจะทยอยเข้ามานะไม่ได้เข้าตูมเดียวแต่ว่าวันนี้เข้ามาแล้วประมาณ100กว่าคันนะครับผมส่วนใหญ่ที่เข้ามานะครับผมจะเป็น 4 ประตูเกียร์ธรรมดาทั้งหมดเลยนะครับผมจะเป็น 4 ประตูเกียร์ธรรมดาทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีปะปลายเรื่องในของ รถตู้แล้วก็ในส่วนของ 4 ประตู 4 wheel นะครับผมอันนี้จะเป็นเดี๋ยวจะพาดูเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะพาดูเรื่อยๆนะอันนี้ก็จะเป็น 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับผมยังไม่ทราบว่าเป็นปี 19 หรือปี 20 นะครับผมยังไม่ทราบนะครับผมมีรถให้เลือกมากมายเลย ต้องแจ้งไว้ก่อนล็อตนี้นะครับผมใครที่ต้องการรถ เลขไมล์น้อยๆเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะครับผมนี่เป็นตัวเลือกแล้วนะครับผมรถไมล์น้อยๆไมล์ไม่ถึงแสนโลนะครับผมมาเลือกเอาได้เลยนะรับประกันว่าได้ไมล์น้อยแน่นอนนะครับผมใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมนี่จะเป็น4ประตูนะ ส่วน โซนฝั่ง นี้นะครับผมก็จะเป็นรถตู้นะรถตู้ก็ราคาพิเศษนะครับผมราคาเดือนนี้บอกเลยว่าราคา เล้ามากนะครับผมราคาถูกมากนะราคาเริ่มต้นเพียง 889,000 บาทเท่านั้นนะครับผม 889,000 บาทนะสำหรับเกียร์ธรรมดานะส่วนเกียร์ออโต้ ต้องแอบกระซิบนิดนึงนะครับผมสำหรับเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้มีเข้าแค่7คันเท่านั้นนะครับผมจากรถตู้ทั้งหมด90กว่าคันนะครับผมจากรถตู้ทั้งหมด90กว่าคันนะ มีเข้าแค่7คันเท่านั้นสำหรับรถตู้เกียร์ออโต้นะรถตู้เกียร์ออโต้ก็ราคาเริ่มต้น 995,000 บาทนะครับผม 995,000 บาทนะครับผมใครที่กำลังมองหารถตู้อยู่นะครับผมก็ถ้าอยากได้ออโต้ก็ต้อง ตัดสินใจให้เร็วนิดนึงนะครับผมเพราะว่ารถมีจำนวนจำกัดนะครับผมแล้วก็ส่วนต่อมาก็จะมีเข้ามาอีกนะครับผมตามที่ ได้ ผู้จัดการแจ้งมาก็จะเป็น4ประตู 4 wheel เกียร์ออโต้นะครับผม 4 wheel 4ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมเครื่อง 2.8 นะครับผมต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่ารถเป็นปีอะไรนะครับผมรถเป็นปีอะไร อันนี้คือรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับผม รถเข้าอยู่ประมาณ 400 คันนะครับผมใครที่กำลังมองหาอยู่นะ4ประตู Prerunner นะครับผมก็มีนะครับผมขับ 2 ก็มีนะ แต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะ แค่ 4 คันเท่านั้นนะครับผมแค่ 4 คันเท่านั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถตู้แล้วก็ 4 ประตูเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยนะครับผม4ประตูเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยนะล็อตนี้นะครับผมจะมีแคลรี่บอยทั้งหมดเลยนะครับผมล็อตนี้จะมีแคลรี่บอยทั้งหมดเลยนะใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถเข้ามาเลือกได้ คาดว่าราคาน่าจะออกอาทิตย์นี้นะครับผมคาดว่าราคาจะออกอาทิตย์นี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูเตี้ยนะครับผมรถตู้นะครับผมรถตู้ก็ไม่น้อยเหมือนกัน บอกเลยว่ารถล็อตนี้นะครับผมที่ เข้ามาใหม่นะครับผมจะ ไมล์น้อยล้วนๆเลยนะครับผมจะเป็นไมล์น้อยนะเลขไมล์น้อยนะครับผม ไม่มีประวัติชนหนักนะครับผมไม่จมน้ำไม่ตัดต่อไม่กอไมล์นะครับผมเบาะ3แถวนะ9ที่นั่งเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับรถตู้นะเบาะ3แถว9ที่นั่งเหมือนเดิมนะครับผมมีสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีขาวนะครับผมใครที่กำลังมองหาอยู่นะ ก็สามารถเข้ามาดูรถหรือว่าโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 092-597-4738 นะครับผม นี่ อันนี้รถยังเข้าไม่หมดนะต้องแจ้งอย่างนี้ยังเข้าไม่หมดนี่คือสาขาบางนานะครับผมนี่คือสาขาบางนานะครับผมเป็นรถหมดสัญญาเช่าทั้งหมดเลยนะอ่ะอันนี้ที่ผมแจ้งว่าจะมี 2.8 ขับ 4 นะครับผมนี่ก็จะเป็นทยอยเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะทยอยเข้ามานะครับผมเข้ามาแล้วนะ นี่คือรถหมดสัญญาเช่าทั้งหมดเลยนะครับผม ประวัติศูนย์แท้ประวัติศูนย์ชัดเจนไม่ตัดต่อไม่กรอไมล์ไม่พลิกคว่ำจมน้ำไม่ชนหนักนะครับผมใครที่สนใจนะหรือว่ากำลังมองหาอยู่ก็สามารถมาเดินมาเลือก ลายคันได้นะครับผม เลขไมล์ก็บอกเลยว่ามีตั้งแต่เลขไมล์หลักหมื่นนะเลขไมล์หลักหมื่นนะครับผม ก็จะมีหลักแสนบ้างแต่ว่าก็ถามว่าล็อตนี้มีเยอะไหมก็มีไม่เยอะนะครับผมล็อตนี้มีไม่เยอะนะราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็จะมีลูกค้าบางคนถามมานะครับผมก็ราคาเริ่มต้น3ขึ้นแล้วกันเนาะนะครับผมสำหรับ4ประตูเกียร์ธรรมดานะตัวเตี้ยนะครับผม4ประตูเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยนะครับผมราคาเริ่มต้น3ขึ้นแล้วกันนะจะ3เท่าไหร่แค่นั้นเองนะมันต้องรอดูราคาอีกทีนึงนะครับผม คาดว่าราคาจะออกอาทิตย์นี้แหละนะรถยังไม่ได้ตรวจสภาพยังไม่ได้ เก็บรอยยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรถหมดสัญญาเช่านะ ยังไม่ได้ตรวจสภาพยังไม่เก็บรอยนะ รอยก็แล้วแต่คันนะมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับผมมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนตามที่ผมแจ้งนะครับผมนี่วันนี้ผมมาอัปเดตสต็อกเนาะนะครับผมเพราะว่า รถมันเข้ามาใหม่400คันนะครับผมแต่ว่าก็จะค้าๆกันมานะส่วนใหญ่จะเป็น4ประตูนะครับผมตัวเตี้ยนะฮะเกียร์ธรรมดาแล้วก็ รถตู้นะครับผมแล้วก็4ประตู Prerunner เกียร์ ออโต้นะครับผมขับ4 4 wheel นะครับผมที่จะเข้ามานะครับส่วนขับ 2 มีอยู่ 4 คันเท่านั้นนะครับผม ขับ 2 มีอยู่แค่ 4 คันเท่านั้นสำหรับ 4 ประตู Prerunner เกียร์ออโต้ขับ 2 นะครับผมเครื่อง 2.4 นะครับผมเลขไมล์ก็แล้วแต่คันนะครับผมเลขไมล์แล้วแต่คันแต่ว่า เอาจริงนะรถล็อตนี้นะครับผมใครที่อยากได้ รอยน้อยๆนะสภาพดีๆนะครับผมล็อตนี้นะ บอกเลยว่ารีบมาเลือกเอาดีกว่านะครับผมมีสภาพสวยๆเลขไมล์น้อยๆมีให้เลือกหลากหลายคันนะชอบคันไหนค่อยจับค่อยจองนะครับผมหรือใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ 092 597 4738 นะพี่นะ 092 597 4738 นะครับผม รถเข้า 400 คันใครสนใจ ติดต่อมานะครับผมอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้มาอัปเดตเท่านี้เพราะว่า มันยังไม่รู้ราคาแล้วก็ ยังไม่สามารถแจ้งราคาได้นะครับผมแต่ถ้าราคามาเดี๋ยวผมมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งละกันนะถ้าราคามาเดี๋ยวผมมาทำคลิปอีกหนึ่งครั้งนะครับผมว่า มีราคาออกแล้วนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาด คลิปครั้งถัดไปนะคลิปหน้านะเดี๋ยวจะมาอัปเดตราคาให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตราคาให้ฟังว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ราคาสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนะมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนใครมาช้าเสียใจด้วยนะครับผมรถมีหลากหลายคันมีให้เลือกมากมายไหม ชอบเลขไมล์น้อยนะ สภาพดีไม่มีรอยนะครับผมก็สามารถเข้ามาเดินมาเลือกได้นะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ